วันนี้เรามาอยู่ที่เลาส์ของสายการบินซาอุเดียเราก็ไม่ได้กว้างนะ มาม่าปะ มาม่าเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่น นี่เหมาะคนสายจิกแต่เขาไม่ให้จิกนะเขาให้กินในนี้คิดว่าเป็นฮาลาลเพราะว่าแบบไม่ได้มีอาหารที่เป็นหมูอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่ฮาลาลแต่ว่าก็คือไม่มีหมู ก็มีแบบปีกไก่บาร์บีคิวอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยมีมาม่าเกาหลีให้ทานด้วยสำหรับใครที่แบบมาเที่ยวนานแล้วเบื่อไงเวลากลับก็อยากจะกินอาหารบ้านตัวเองก็ซัดเลยแล้วก็ในส่วนของความหนาแน่นของคนหมายถึงผู้โดยสารที่ใช้เล้าเนี่ยก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นแม้เล้ามันจะไม่ได้ใหญ่มันก็พอจะมีที่ให้นั่งได้ตลอดนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ PK อยู่ที่สนามบิน johannesburg นะหรือชื่อสนามบินก็คือ Oliver Tambo International Airport นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ OR Tambo แต่ว่า Oliver หรือ Olivia สักอย่างหนึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่ lounge ของสายการบินซาอุเดียที่เขาให้วันนี้จะเป็น lounge ที่ชื่อว่า Shogololo lounge นะซึ่งสายการบินที่เข้าเลาส์นี้ได้ก็มีรายชื่อประมาณนี้นะตั้งแต่ Egypt Air Air Astral Singapore Airlines Cathay Pacific ก็เข้าที่นี่หมดเลยนะรวมถึง Qatar Airways ที่เข้าที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้วันนี้ใช้สิทธิ์ในการเข้าเป็นนั่งชั้นธุรกิจเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆบินซาอุเดียมาที่นี่แล้วมีสถานะแค่ Silver ของสายการบินหรือมี ELite Plus ของ SkyTeam สามารถเข้าได้เช่นกันหรือถ้าบินกาตาร์บินคาเท่แล้วมีในส่วนของ One World Tier ก็เข้าได้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเรากันว่าเขามี Facility อะไรให้บ้างเนาะอันดับแรกที่ PK จะทำก็คือเราจะมาใช้ Shower Facility ก่อนเลยนะเพราะว่าเรา DP Shower Facility ให้ด้วยเขาใช้กุญแจมาเลยแล้วก็เปิดเข้าไปอาบน้ำได้ อ้าวก็กว้างดีนะเธอ ปึ๊บแล้วก็ล็อกเป็นส่วนตัว แต่ว่า Shower ที่นี่น่าจะมีแค่ แบบหนึ่งห้อง ก็ต้องแพลนทำดีๆถ้าจะมาใช้ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำก่อน มืดจังแล้วเดี๋ยวไปรีวิวในส่วนของอาหารแล้วก็บรรยากาศภายในเราให้ดูเนาะพยายามจะปรับกล้องให้มันไม่เป็นแบบคลื่นๆเวลาแสงไม่พอทำไม่เป็นจริงๆอ่ะใคร <laughs> แนะนำ DJI 3 ได้ก็แนะนำ PK หน่อยนะคือแบบใช้ไม่ค่อยเป็นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่เขามีให้แค่นี้นะก็จะตัวหนึ่งผืนแล้วก็ไม่ได้มีแบบ พวกอะไรอ่ะอุปกรณ์อาบน้ำหรูหราอะไรอย่างนั้นแต่ก็ พอได้เราล้างเหงื่อเนาะเราไปแบบ day tour มาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเคขออนุญาตอาบน้ำสักครู่เราอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยเรียบร้อย เดี๋ยว เกรงใจจังเลยถ้าถ่ายบรรยากาศในเราตอนนี้ เราก็ไม่ได้กว้างนะประมาณ ไม่ได้กว้างขนาดแบบเจดดะหรือว่ากัวลาลัมเปอร์ มันไม่ได้เป็นเล้าสายการบินอะเนาะ มันเป็นแค่เล้าของเอกชนน่ะ แล้วสายการบินก็แบบมาจอยอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ก็เลยไม่ได้กว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีสายการบินหลายสายการบินใช้นะ แล้วก็มีแยกโซนแบบ โซนพักผ่อน โซนแบบนั่งดูทีวีอะไรเงี้ย โซนอะไรอาหาร เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารกันว่าอาหารของเล้านี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วแบบถูกปากถูกจริตคนไทยไหม เนาะ อ่ะโซนแรกก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟใช่ไหม แล้วก็มีขนมขนมคล้ายๆขนมปังขนมผิงแหม แล้วก็มีนี่จ้ะ เหมือนเป็นมาม่าปะ มาม่าเกาหลีหรือมาม่าญี่ปุ่น เออ เอาสิ นี่เหมาะกับคนใส่จิก แต่เขาไม่ให้จิกนะ เขาให้กินในนี้ แล้วมันก็จะมีที่กดน้ำร้อนตรงนี้ให้ ส่วนนี้ก็จะเป็น แอลกอฮอล์บาร์ ก็จะมีสุราเมรัย มีไวน์แชมเปญไม่แน่ใจไม่เห็นแชมเปญนะ อ่ะ แล้วก็มีในตู้นี้ด้วยต้อง เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าอันนี้คือฟรีไง ส่วนล้นอันนี้เป็นส่วนของรายอาหารเหมือนเดิม มีซูชิด้วย มีซูชิด้วย แต่ว่าไม่ได้มีแบบเป็นปลาดิบนะ เออ นึกว่าเราจะเป็นอะไรวะ ก็ปลาดิบปลาดิบอ๋อปลาดิบเหมือนกัน อือฮึ อันนี้คืออะไร บ่เอา อันนี้ก็เป็นโซนของแซนด์วิช แล้วก็มีสลัด นิดหน่อย อันนี้เป็นลายของ main course อาหารหลักเป็นผัดผักบ่ มีผัดผัก ผัดพริกบ่ได้บ่ได้ ไก่บาร์บีคิว อ่ะ นี่น่าจะเป็น choice ที่ฉันน่าจะเลือกไก่บาร์บีคิว แล้วก็มีข้าวสวยจ้า ไม่ใช่เป็นข้าวบริยานี่ด้วยนะ เป็นข้าวสวยแบบ เราอ่ะ อันนี้เป็นอะไร คล้ายๆเป็นซุปพาสต้าประมาณเนี้ย มีแค่นี้เอง เราไม่ได้มีอะไรแบบเยอะเลยนะ ก็เป็นเราเล็กๆอะเนาะ ขนาดบริเวณแบบที่พักผ่อนแบบจริงจังเป็นแบบนอนอะก็ไม่มี แต่เข้าใจได้นะ เพราะพอเป็นเราเอกชนนะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ว่าจะต้องทำรับรองอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามันเป็นเราของสายการบิน South African Airlines อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีก็ได้ เพราะแบบสายการบินก็ต้องมีแบบบริการพวกtransit passenger อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เออ แต่อันนี้มันไม่มี เรามาดูโซนนี้นิดนึง อันนี้น่าจะเป็นโซนแบบว่านั่งดูทีวีละมั้ง ก็จะประมาณนี้มีแบบนี้ด้วย นะนั่งแบบเมาท์มอยกับเพื่อนอะไรเงี้ยได้ มีโซนตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่จะแบบทำงานนะ ก็สามารถมานั่งทำงานบริเวณนี้ได้ มีคอมให้ใช้2เครื่องด้วยแหละจ้ะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเรา Shogololo ก็ถือว่ามีครบนะ มีแบบมี Shower facility ให้ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีแอลกอฮอล์ มีโซนนั่งทำงาน มีโซนนั่งเล่น แต่ว่าอาจจะไม่มีโซนแบบนอนพักผ่อนแบบจริงจังแบบนั้นอาจจะไม่มีนะ ส่วนอาหารก็ คิดว่าเป็นฮาลาลเพราะว่าแบบไม่ได้มีอาหารที่เป็นหมูอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่ฮาลาลแต่ว่าก็คือไม่มีหมู ก็มีแบบปีกไก่บาร์บีคิวอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยมีมาม่าเกาหลีให้ทานด้วยสำหรับใครที่แบบมาเที่ยวนานแล้วเบื่อไงเวลากลับก็อยากจะกินอาหารบ้านตัวเองก็ซัดเลย มาม่าเกาหลีไปเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปตักอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูอีกรอบนึงว่าอาหารที่ตักมาวันนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้าง ไปตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นอาหารที่คิดว่าตัวเองน่าจะทานได้นะเพราะว่ามันก็เนาะไม่ได้แบบมันไม่คุ้นชินอ่ะ นี่หน้าตาอาหารที่ได้มา ก็จะมีไก่บาร์บีคิวข้าวสวย แล้วก็ไปเอาโกโก้ไม่ใช่โกโก้มอคค่าเย็นมามี red wine แล้วก็ได้คัพเค้กมาชิ้นหนึ่งอันนี้น่าจะเป็น sparkling water นะ คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแต่ว่าพอรินมาแล้วมันมีความซ่าๆเริ่มว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> จริงๆไม่ได้กังวลอาหารมื้อนี้เท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันไม่โอเคจริงๆอ่ะก็เดี๋ยวไปกินบนเครื่องก็ได้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องนั่งชั้นธุรกิจอยู่แล้ว อย่างหนึ่งการกินที่เราอิ่มมากเกินไปอ่ะทำให้เราแบบไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรไม่ enjoy การกินบนเครื่องบินอ่ะมันอิ่ม โอเคเดี๋ยวขอทานก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่สามารถเพิ่มเติมให้ได้ข้อมูลในเล้า Shogololo เล้า Shogololo นะเพิ่มให้ได้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเป็น details สำหรับใครที่จะมาสนามบิน Johannesburg in the future แล้วต้องมาใช้เล้านี่ก็จะได้รู้ไว้ว่าควรจะอะไรยังไงบ้างนะโอเค กินอาหารไปเรียบร้อยไก่บาร์บีคิวคือบอแซบ มันเป็นแบบ คือหนึ่งที่ไม่ชอบกินไก่เลยนะ มันมีกระดูกแล้วมันกินยาก แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นแบบ ปีกใช่ไหมมันต้องแบบกระดูกแกะออกสองอันอย่างเงี้ยแล้ว ข้าวมันก็ไม่นุ่มอ่ะมันไม่ถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไม่กินละกัน ก็เลยไปเอามาใหม่เป็นของที่น่าจะกันตายได้ดีหลายๆคนน่าจะชอบหลังจากที่กลับจากทริปสมมติว่าไปแบบไปโจฮันมาแบบสัก7 วันไปเคปทาวน์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาได้เราเนี่ยก็จะได้นี่มาเลยจ้ะ มาม่าจ้ะ มาม่าเนี่ยมันเป็น กู้ชีพแบบเหมือนเป็นแบบ ช่วยชีวิตวันกลับไทยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าสนใจ แล้วก็เป็นตาแซบด้วย อันเนี้ย red wine เนี่ยประดับไม่ดื่มแหละดื่มไปหนึ่งอึกพอจบแต่ว่ามอคค่านี่ขอแก้วที่2เพราะว่า มันนัวดีว่ะเฮ้ย เฮ้ขอไปกินมาม่าก่อนละกันเนาะ จากเล้ามาแล้วเนาะก็ ขอสรุปคร่าวๆสำหรับเล้า Shogololo ของสายการบินซาอุเดียที่ให้เข้าที่สนามบิน johannesburg นะก็ถือว่า Facility ที่มีให้เนี่ยก็คือครบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำอาหารแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่ม soft drink น้ำอะไรเงี้ยก็คือมีครบหมดนะเพียงแต่ว่าอาหารก็ไม่ได้ถูกปากเราเท่าไหร่ก็จะมีมาม่านั่นแหละมาม่าแบบที่ พอจะ ประทังชีวิตได้แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ซีเรียสเพราะยังไงเราก็ต้องขึ้นไปรับประทานอาหารบนเครื่องบินอยู่ดีนะไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็ในส่วนของความหนาแน่นของคนหมายถึงผู้โดยสารที่ใช้เล้าเนี่ยก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นแม้เล้ามันจะไม่ได้ใหญ่มันก็พอจะมีที่ให้นั่งได้ตลอดนะส่วนใคร transit นานๆแล้วแบบ จะต้องต่อเครื่องแบบนานอะไรเงี้ยมันก็มีมุมที่แบบพอให้นั่งเหยียดตัวอะไรเงี้ยได้ ไม่ได้ถือว่าเป็นเล้าที่แย่ ถ้าเทียบกับเล้าที่สนามบินนินอยมา อาคิโนที่มะนิลาเนี่ยโอ้ยที่นี่ดีกว่าเยอะไอ้เล้ามาฮาบะอะไรที่มะนิลาเนี่ยแบบสู้ไม่ได้เลยนะ ก็ไม่แน่ใจจะเป็น EP ที่เท่าไหร่เนาะสำหรับ Dek Nung Lounge ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องแล้ว บ๊ายบาย